ถัดมานะครับเขาบอกว่าไงครับเป็นบทสนทนาระหว่างเจสซี่กับรูดี้สั่งซื้อเหมือนกันนะครับ Good morning, this is Jesse Lipman calling from Wexman นะครับ Jesse Lipman นะครับโทรมาจากบริษัท Wexman. I want to place an นะอยากจะจุดๆๆอันนี้น่าจะเจอบ่อยแล้วนะครับ Certainly. Are you ordering from our นะครับได้เลยนะครับคุณกำลังสั่งซื้อจากจุดๆๆของเราใช่ไหมนะครับ Yes, I have the item numbers นะครับผมมีหมายเลขตัวสินค้าแล้ว But before I place the new order นะ I wanted to check on some items we have on นะแต่ก่อนเราจะทำการสั่งซื้อตัวใหม่เข้าไปเนี่ยนะฉันอยากที่จะทำการตรวจสอบบางไอเทมที่เราจุดๆๆนั้นอยู่นะครับ Sure, let me pull up your account นะได้เลยนะครับขอผมดูบัญชีของคุณก่อนนะครับ It looks like you have two นะดูเหมือนว่าคุณจะมี 2 จุดๆๆนะครับ that are still outstanding นะที่ยังอยู่ในกระบวนการอยู่นะครับ But we should have that to you by the end of the week แต่เราควรจะส่งถึงมือคุณได้ภายในสุดสัปดาห์นี้นะครับ Can you give me a blah date นะคุณช่วยระบุวันจุดๆๆได้ไหมนะครับ It should but not later than the 19th นะครับมันควรจะจุดๆๆไม่เกินวันที่ 19 นะครับ Okay, let me give you the new order นะขอทำการสั่งซื้อชุดใหม่ The first item is 2456. We like 52 boxes นะครับรายการแรกนะก็คือรหัสนี้ครับ 2456จำนวน 52 กล่อง Last time we were able to buy in bulk and got the blah blah price นะครับคราวที่แล้วนะเราสามารถซื้อแบบเป็นยกลังใหญ่ได้และได้ราคาจุดๆๆ I'm hoping we can that again for this order ฉันหวังอย่างยิ่งว่าเราจะได้จุดๆๆอีกครั้งสำหรับการสั่งซื้อชิ้นนี้นะครับ Ruby ตอบว่าครับ That's not the problem. What are the other items นะนั่นไม่ใช่ปัญหาเลย และอีกรายการล่ะนะครับ The second item is 6849. We like 40 of them นะครับรายการที่ 2 คือ 6849 นะครับ เราอยากได้ 40 ชุดนะครับ There's a price blah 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 on that item of 10% นะครับ มีราคาจุดๆๆสำหรับไอเทมนั้นที่ร้อยละ10นะครับ This brings the net price to $19. Anything else นะ และนั่นทำให้ราคาลงมาที่19 เหรียญอะไรอีกไหมนะครับ That's it for now นะนั่นคือทั้งหมดแล้วตอนนี้นะครับ There are few things we need to order, but I still need to submit a requisition for a purchase order. แต่ฉันยังคงจำเป็นที่ต้องมีการร้องขอเพื่อทำการสั่งซื้ออันต่อไปก่อนนะครับ Can you fax over and blah blah for the item I just ordered นะครับ คุณจะสามารถโทรสารนะเอกสารจุดๆๆที่ของไอเทมที่เพิ่งจะสั่งซื้อไปได้ไหมนะครับ Sure, I will get that to you by the end of the day. We appreciate your order นะได้เลยจะส่งมาให้คุณก่อนเสร็จสิ้นวันนี้นะครับ เรายินดีกับการสั่งซื้อของคุณนะครับ No problem, thanks ไม่มีปัญหาขอบคุณ Practice 3 ครับนะเหมือนเดิมนะครับยังคงเป็นการสั่งซื้ออยู่ Hello, this is Earl's office. I'd like to make ad นะครับ สวัสดีครับนี่คือการโทรมาจาก Earl Office นะ Office ของ Earl และผมอยากที่จะจุดๆๆนะครับ Certainly นะครับ How can I help you? ได้เลยนะครับฉันจะช่วยอะไรคุณได้นะ I like for a year's supply of recycled paper นะครับผมอยากได้จุดๆๆนะสำหรับการเป็นการจ่ายกระดาษที่เป็นกระดาษ recycle นะเอามานำมาใช้ใหม่ได้นะครับคำตอบมาครับ We need to know how much paper it will be นะครับเพื่อให้เป็นการจุดๆๆนะครับเราจะต้องรู้ว่ากระดาษนั้นจะมีจำนวนประมาณเท่าไหร่นะครับ About a ton. Do you also do blah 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 นะครับประมาณตันหนึ่งนะและคุณยังจุดๆๆด้วยไหม Yes, but we can send only blah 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 a month นะแต่เราสามารถส่งได้จุดๆๆนะจำนวนหนึ่งนั้นต่อเดือนนะครับ Would it possible for us to pay the blah blah when the paper arrives นะครับมันจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะทำการจ่ายจุดๆๆเมื่อกระดาษมาถึงนะครับ Of course, please hold a moment and I will calculate the cost for you นะครับได้เลยนะครับกรุณารอสักครู่ฉันจะคำนวณราคาให้กับคุณนะครับนั่นคือการสั่งซื้ออีกหนึ่งรายการผ่านทางโทรศัพท์นะครับถัดมานะครับเราจะดูที่รูปแบบของการเขียนจดหมายบ้างก่อนหน้านี้เราพูดถึงวลีสำนวนที่ใช้ในการโทรศัพท์เพื่อสั่งซื้อคราวนี้ต้องการเขียนจดหมายละโดยปกติแล้วเนี่ยการสั่งซื้อทางเป็นทางการนะการเขียนจดหมายค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมใช้มากกว่า เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดต่างๆนะครับรายละเอียดของสินค้านะครับปริมาณสีนะครับรูปแบบรุ่นการจ่ายการชำระการส่งนะซึ่งตรงนี้ทำให้กลายเป็นสิ่งที่ว่ามันจะเป็นต้องมีและในกระบวนการการค้าขายที่ถูกต้องตามกฎหมายเอาไว้อ้างอิงนะครับซึ่งตรงนี้นำมาสู่กระบวนการเขียน เขาบอกว่าวิธีการเขียนจดหมายในการสั่งซื้อนี่จำเป็นจะต้องเป็นภาษาที่เขาเป็นทางการนะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันนะเนื่องจากว่าข้อมูลนั้นค่อนข้างเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะเฉพาะนะครับดังนั้นจะต้องไปสู่เงื่อนไขของการซื้ออย่างชัดเจนนะครับเพื่อให้เป็นประโยชน์ทั้งด้านทั้งสองฝ่ายในการลงรายละเอียดสินค้าจำนวนปริมาณราคานะครับรวมไปถึงวันส่งสินค้า หรือรายละเอียดอื่นๆที่จำเป็นจะต้องแจ้ง เช่นวันที่ส่งช้าที่สุดอะไรต่างๆนะครับและนี่คือนะครับทิปนะคือกลเม็ดเคล็ดลับในการเขียนจดหมายเขาบอกว่า1นะครับ The letter should be very precise นะครับ There's no pep talk or casual talking required here ไม่ต้องมีการพูดเล่นที่นี่ต้องจริงจังนะครับแล้วก็ตรงประเด็น The language should be easy while also being formal ภาษาต้องเป็นภาษาที่ง่ายครับ แต่ยังคงเป็นทางการอยู่นะ Do not make any mistakes in the specifications and quantities นะครับอย่าผิดพลาดในเรื่องของการระบุรายละเอียด และก็ปริมาณหรือจำนวนสินค้านะครับ Avoid spelling and grammatical errors นะครับ หลีกเลี่ยงการพิมพ์ผิดการสะกดผิดและความผิดพลาดทางด้านไวยากรณ์นะครับ Stick to the topic นะครับ ให้ยึดมั่นต่อหัวข้อหลักนะครับคือตามหัวข้ออย่าไปแตกประเด็นนะครับ Be polite. You are ordering for goods, you are not ordering for the person นะครับ ต้องสุภาพด้วยนะครับ คุณกำลังสั่งซื้อสินค้าไม่ได้สั่งซื้อบุคคลนะครับ Avoid using too many adjectives นะครับ อันนี้เราเป็นวิชาการนิดหนึ่งนะหลีกเลี่ยงการใช้คำคุณศัพท์ที่เยอะเกินไป เพราะว่าในทางปฏิบัติแล้วคือการไปขยายความมากๆความหมายจะเปลี่ยนนะครับ Don't use jargon นะครับ jargon เป็นลักษณะของรูปแบบภาษาที่เป็นเฉพาะทางนะนั่นคือให้มั่นใจว่ามันอยู่ใน scope ที่ในขอบเขตที่คู่สื่อสารคุณนะจะเข้าใจว่าคุณกำลังพูดถึงอะไรนะครับ Don't hesitate to place the order, but don't forget to plan before writing นะครับอย่าลังเลที่จะการสั่งสินค้า แต่อย่าลืมที่จะวางแผนก่อนการเขียนนะครับและนั่นคือเทคนิคนะกลเม็ดเคล็ดลับก่อนการทำการเขียนจดหมายนะครับเราจะพักกันสักครู่กลับมาต่อในส่วนของ elements of the order letter คือองค์ประกอบย่อยที่จะต้องมีในการเขียนจดหมายนะครับ